ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีกรกฎ สำหรับชาวราศีกรกฎคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมกร ชาวราศีเมษ ชาวราศีตุล คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และสำหรับทุกราศี เช่น คุณเป็นคนราศีสิงห์ คุณเป็นคนราศีกันย์ คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่ ถ้าเกิดคุณมีดวงดาว เช่น ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่ อยู่ในราศีกรกฎ คุณดูคลิปนี้ได้นะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการนะครับ ก็คือวันที่ 15 เดือน 9 กันยายน 2564 นะครับ คือวันตรงกลางนะครับ สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ 2 วันถึง 3 วัน เกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลรวมทั้งหมดก็คือ 7 วันนะครับ คราวนี้สมการนี้ก็คือ ดาวทิพย์แอดเมตอส ศูนย์รังสีกับดาวทิพย์วาคานุส เท่ากับจุดเจ้าตาอาทิตย์ ความหมายจะแปลว่า วันซึ่งความภาคเพียรอุตสาหะ อย่างแน่วแน่เท่านั้น ที่จะนำไปสู่การบรรลุเป้าหมาย บุรุษผู้ซึ่งต้องแสดงความเข้มแข็ง และมั่นคง ถูกโจมตีอย่างหนัก ชะตากรรม รังแก เคราะห์กรรมประดังเข้ามา ถูกทำให้แข็ง อุปสรรคอย่างใหญ่หลวง ความกดดัน การทำให้เป็นแท่ง หรือก้อน การทำให้แข็ง การดื้อรั้นดันทุรังอย่างสุดๆ อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันที่แปลเป็นภาษาไทยนะครับ อ่านทุกประโยค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็คือว่า
คราวนี้ ผมจะมาลงรายละเอียดนะครับ ทุกราศีเลยนะครับ
บางคนถามว่าผมเปิดสอน
ถ้าคุณมีจุดเจ้าชะตาหรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศานะครับที่
เรียนดวงยูเรเนียนไหมตอนนี้เปิดสอน
8 องศาราศีกรกฎ 11 ลิบดานะครับ
สำหรับคนที่อยากเรียนดวงยูเรเนียนแล้วนะครับ
เหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นกับคุณ 100%
ก็ คือเรียนกับผมเนี่ยผมบอกเลยว่า
ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น 90 80 70% ลดหลั่นกันไปนะครับ
คุณแบบ ดูดวงเองเป็นแน่นอน 100% ผม
ทีนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องงานเรื่องความรักช่วงดีๆทั้งหลายนะครับ
รับรองว่า สอนให้คุณ จากยูเรเนียนที่มันยากๆเนี่ย
เรียงลำดับกันไปนะครับ
ให้คุณแบบเข้าใจง่ายด้วยโปรแกรมที่ผมใช้
จุดที่มาศูนย์รังสีคือดาว2 ตัวรวมกัน
แล้วก็คุณสามารถดูดวงคุณ
ก็คือดาวอาทิตย์แอดเมตอสกับดาวอาทิตย์วาคนุ
ดูดวงเพื่อนๆ
center ตรงกลางเนี่ยเราเรียกว่าจุด
ดูดวงญาติพี่น้องของคุณ
ศูนย์รังสีหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า
แล้วก็จะสอนหมดก็คือ
mid point นะครับ
ดูดวงรายปีรายเดือนนะรายสัปดาห์อะไรประมาณเนี้ย
ทีนี้เนี่ย จุด ศูนย์กลางเนี่ย 8 องศาราศีกรกฎ 11ลิบดาเนี่ย
จะบอกเคล็ดลับให้หมดแล้วก็ บางคนอยากดูดวงความรักก็จะสอนเอาดวงมาประกบดวงเราคนที่เราชอบว่าเข้ากันได้ไหม
ได้รับอิทธิ
นะทำให้คุณแบบ รู้ว่า แบบจะคบกันไปได้มากขนาดไหน หรือดวงที่เราทำธุรกิจกับคนคนนี้ไปได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็สามารถที่จะแบบดูได้คือให้คุณดูดวง ของคุณเองได้แน่นอน 100% แล้วก็ สอนแบบ ไม่มีกั๊กก็คือให้หมด ก็คือแบบเรียกว่าไงอ่ะไม่มีเลี้ยงไข่เลยแล้วกันนะ แล้วก็สำหรับราคาค่าเรียนเนี่ย สำหรับคนที่ ไม่เดือดร้อนเนี่ยก็คือค่าเรียนเนี้ยก็คือคอร์สหนึ่ง 28,000 บาทนะ แล้วก็เรียกว่า เรียน 10 วันวันละ 1 ชั่วโมงเนี่ยแล้วก็มีคลิปการสอนให้ ก็คือผมก็จะไปสอนหน้าจอคอมคุณที่บ้านคุณเลยอ่ะแบบเปลี่ยนเหมือนสอนออนไลน์แหละ นะไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ผมก็จะไปสอน แล้วก็เป็นการสอนตัวต่อตัวทำให้คุณเรียนรู้เรื่อง แล้วก็ นัด วันเวลาที่คุณสะดวกได้นะครับ แล้วก็สอนแบบกันเองสบายใจได้เนาะได้แน่นอนว่า คือผมเน้นเลยนะครับว่า ผมจะสอนให้คุณดูดวงของคุณเองเป็นแน่นอน 100% แล้วก็อะไรที่มัน แบบจะสอนแต่พื้นฐานระดับกลางแล้วก็ไปขั้นสูงผมจะเน้น ขั้นสูงเพื่อให้คุณแบบ คือพูดง่ายๆอ่ะ ไอ้ที่ผมสอนเนี่ยก็คือสิ่งที่ผมรู้มาเนี่ยเรียกว่าเก็บประสบการณ์มา 21 ปีเนี่ย ภายใน 10 วัน 10 ชั่วโมงเนี่ยผมให้คุณหมดเลย คือไม่มีกั๊กเลยอ่ะคือเพื่อให้วิชาเนี่ย มันอยู่ใน คนไทยประเทศไทยแบบเนี้ยนะไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้คุณเรียนกับผมได้แล้วก็เพียงแต่ว่า คุณต้องใช้อุปกรณ์ก็คือ เครื่องคอมพิวเตอร์แบบ PC ตั้งโต๊ะ หรือเป็นโน้ตบุ๊กแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่าเป็นระบบพวก Windows นะถ้าเป็นพวก Apple Mac เนี่ยโปรแกรมมันจะไม่สามารถที่จะรันได้ เพราะว่าเขาออกแบบโปรแกรมที่ผมใช้เนี่ย ที่รันติดตั้งบนระบบ Windows เป็นโปรแกรมที่ดีที่สุดในโลกเลยสำหรับผมนะมันสุดยอดมากนะผมสอนให้คุณแบบหมดเปลือกเลยไม่มีกั๊กคือให้คุณไปดูดวงของคุณเองได้เลยแบบ คือคุ้มมากเลยนะ 28,000 บาทเนี่ยแล้วก็รวมโปรแกรมด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่เดือดร้อนก็เรียนได้นะครับ คือ มันก็คือให้หมดอะนะคือเรียกว่าคุ้มแน่นอน อย่าลืมนะครับ เน้นให้คุณดูดวงของคุณเองเป็น แน่นอนอะไรที่ยากๆเนี่ยผมจะอธิบายแบบสั้นๆเพื่อให้คุณเข้าใจแล้วก็จะมีคลิป ส่งไปให้คุณดู คุณก็จะเหมือนแบบดูซ้ำไงเฮ้ยตรงนี้ตั้งดวงยังไงอ๋อดูอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะแบบ อ๋อมันก็ไม่ยากนี่อะไรประมาณเนี้ย ดูเองเป็นแน่นอน 100% ด้วยโปรแกรมที่ผมใช้นะครับ อันนี้ก็เลยแบบ มาแนะนำประชาสัมพันธ์นะ นี้ ดาวทิพย์วาคนุษเนี่ย เขาอยู่เส้นแบ่งเรือนชะตาที่4เรือนตาที่5เรือนตาที่4ก็คือราศีกรกฎก็คือดาวจันทร์เรือนตาที่5ก็คืออาทิตย์ อาทิตย์ก็เหมือนพ่อเหมือนตัวเรา แล้วก็ ในราศีสิงห์นะ ที่ดาวทิพย์วาคนุษเนี่ยอยู่เนี่ยณวันนั้นเนี่ยมีจุดเจ้าตาเมริเดียนโคจรเข้ามาอยู่ ซึ่งเมริเดียนก็คือจิตวิญญาณสัญชาตญาณสามัญสำนึก สามีพ่อคราวนี้เมริเดียนเนี่ย เป็นดาวที่โคจรจริงณวันนั้นนะ อยู่ที่ค่าองศา17องศาราศีสิงห์22ลิบดา ได้รับอิทธิพลของราศีพฤศจิกก็คือดาวอังคาร ก็คือกิจกรรมที่เราจะต้องทำ และณวันนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็คือว่า บางคนถามว่าผมเปิดสอน เรียนดวงยูเรเนียนไหมตอนนี้เปิดสอน สำหรับคนที่อยากเรียนดวงยูเรเนียนแล้วนะครับ ก็คือเรียนกับผมเนี่ยผมบอกเลยว่า คุณแบบ ดูดวงเองเป็นแน่นอน 100% ผม รับรองว่า สอนให้คุณจากยูเรเนียนที่มันยากๆเนี่ย ให้คุณแบบเข้าใจง่ายด้วยโปรแกรมที่ผมใช้ แล้วก็คุณสามารถดูดวงคุณ ดูดวงเพื่อนๆ ดูดวงญาติพี่น้องของคุณ แล้วก็จะสอนหมดก็คือ ดูดวงรายปีรายเดือนนะรายสัปดาห์อะไรประมาณเนี้ย จะบอกเคล็ดลับให้หมดแล้วก็บางคนอยากดูดวงความรักก็จะสอนเอาดวงมาประกบดวงเราคนที่เราชอบว่าเข้ากันได้ไหม นะทำให้คุณแบบรู้ว่า แบบจะคบกันไปได้มากขนาดไหนหรือดวงที่เราทำธุรกิจกับคนคนนี้ไปได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็สามารถที่จะแบบดูได้คือให้คุณดูดวง ของคุณเองได้แน่นอน 100% แล้วก็ สอนแบบ ไม่มีกั๊กก็คือให้หมด ก็คือแบบเรียกว่าไงอ่ะไม่มีเลี้ยงไข่เลยแล้วกันนะ แล้วก็สำหรับราคาค่าเรียนเนี่ย สำหรับคนที่ ไม่เดือดร้อนเนี่ยก็คือค่าเรียนเนี้ยก็คือคอร์สหนึ่ง28,000 บาทนะ แล้วก็เรียกว่า เรียน10วันวันละ1ชั่วโมงเนี่ยแล้วก็มีคลิปการสอนให้ ก็คือผมก็จะไปสอน หน้าจอคอมคุณที่บ้านคุณเลยอ่ะแบบเปลี่ยนเหมือนสอนออนไลน์แหละ นะไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ผมก็จะไปสอน แล้วก็เป็นการสอนตัวต่อตัวทำให้คุณเรียนรู้เรื่อง แล้วก็ นัด วันเวลาที่คุณสะดวกได้นะครับ แล้วก็สอนแบบกันเองสบายใจได้เนาะได้แน่นอนว่า คือผมเน้นเลยนะครับว่า ผมจะสอนให้คุณดูดวงของคุณเองเป็นแน่นอน 100% แล้วก็อะไรที่มัน แบบจะสอนแต่พื้นฐานระดับกลางแล้วก็ไปขั้นสูงผมจะเน้น ขั้นสูงเพื่อให้คุณแบบ คือพูดง่ายๆอ่ะ ไอ้ที่ผมสอนเนี่ยก็คือสิ่งที่ผมรู้มาเนี่ยเรียกว่าเก็บประสบการณ์มา21ปีเนี่ย ภายใน10วัน10ชั่วโมงเนี่ยผมให้คุณหมดเลย คือไม่มีกั๊กเลยอ่ะคือเพื่อให้วิชาเนี่ย มันอยู่ใน คนไทยประเทศไทยแบบเนี้ยนะไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้คุณเรียนกับผมได้แล้วก็เพียงแต่ว่า คุณต้องใช้อุปกรณ์ก็คือ เครื่องคอมพิวเตอร์แบบ PC ตั้งโต๊ะ หรือเป็นโน้ตบุ๊กแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่าเป็นระบบพวก Windows นะถ้าเป็นพวก Apple Mac เนี่ยโปรแกรมมันจะไม่สามารถที่จะรันได้เพราะว่าเขาออกแบบโปรแกรมที่ผมใช้เนี่ย ที่รันติดตั้งบนระบบ Windows เป็นโปรแกรมที่ดีที่สุดในโลกเลยสำหรับผมนะมันสุดยอดมากนะผมสอนให้คุณแบบหมดเปลือกเลยไม่มีกั๊กคือให้คุณไปดูดวงของคุณเองได้เลยแบบ คือคุ้มมากเลยนะ 28,000 บาทเนี่ยแล้วก็รวมโปรแกรมด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่เดือดร้อนก็เรียนได้นะครับ คือ มันก็คือให้หมดอะนะคือเรียกว่าคุ้มแน่นอน อย่าลืมนะครับ เน้นให้คุณดูดวงของคุณเองเป็น แน่นอนอะไรที่ยากๆเนี่ยผมจะอธิบายแบบสั้นๆเพื่อให้คุณเข้าใจแล้วก็จะมีคลิป ส่งไปให้คุณดู คุณก็จะเหมือนแบบดูซ้ำไงเฮ้ยตรงนี้ตั้งดวงยังไงอ๋อดูอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะแบบ อ๋อมันก็ไม่ยากนี่อะไรประมาณเนี้ย ดูเองเป็นแน่นอน 100% ด้วยโปรแกรมที่ผมใช้นะครับ อันนี้ก็เลยแบบ มาแนะนำประชาสัมพันธ์นะ เนี่ยก็คือ มีจุดเจ้าชะตา Ascendant ที่โคจร ในการโคจรที่ทำมุม อยู่ใกล้กับ เมริเดียน ในที่นี้เนี่ยก็จะหมายถึงว่า คุณมีโอกาสที่คุณอาจจะได้ของถูกใจหรือว่ากิจกรรมบางอย่าง ที่คุณพึงพอใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่ ต้านทาน ความสามารถของคุณหรือ กิจกรรมที่คุณจะต้องลงมือทำเนี่ยไม่ได้ ก็คือ เหมือนคุณแบบ เช่นมีไอเดียมีความคิดที่เราแสดงออกไป ลูกค้าพึงพอใจองค์กรพึงพอใจกับงานของคุณผลงานของคุณ หรือคุณอาจจะพึงพอใจในสิ่งที่คุณได้รับ เช่นสิ่งของหรือข้อตกลงข้อสัญญา ซึ่ง มีความโดดเด่น ซึ่ง สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มาทำคลิปแบบ general reading ไม่ได้มาทำคลิปแบบไม่ได้เจาะจงดูขำๆไม่ใช่ อันนี้ผมเจาะจงว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับคุณ 100% บวกลบ นะ แล้วก็ คืออยากให้คุณไปจดที่ปฏิทิน แล้วก็เฝ้ารอจดจ่อเราจะได้ไปพิสูจน์กัน คือสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย ผม อยากจะบอกว่าเกิดขึ้นแน่นอนแต่ว่า ผมไม่อยากให้คุณมาเชื่อผม 100% อยากให้คุณกับผมเราไปพิสูจน์กันไง ผมถึงบอกให้คุณจดที่ปฏิทิน แล้วคุณก็สังเกตช่วงนั้นเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้ กับตัวคุณแน่นอน แล้วก็ เพียงแต่ว่าคนที่ดูคลิปนี้100 คนก็จะ100อาชีพใช่ไหม คุณต้องไปประยุกต์กับอาชีพคุณ แต่ผมจะบอกว่า อารมณ์และความรู้สึกแบบนี้ที่ผมอธิบายมาตั้งแต่ต้นเนี่ย มันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน นะแล้วก็ ผมก็อยากจะขอขอบคุณสมาชิก ทั้ง2ช่องสมาชิกรายเดือนนะครับ ที่คุณยังสนับสนุนเป็นสมาชิกช่องผมอยู่ ยังไม่ทอดทิ้ง ก็คือช่องแรก Uranian รายเดือนเดือน100 บาท ผมก็ได้70 บาท YouTube แบ่งให้ 70% ช่องที่2 Uranian Line รายเดือนเดือนละ80 บาท ผมก็ได้50 บาท YouTube ก็แบ่งให้ 70% ทั้ง2ช่อง150 บาท เงินที่ผมได้ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่150 บาทโทษที100ได้70 บาทใช่ไหม แล้วก็ อีกช่องหนึ่ง80 บาทได้50ผมได้130ถูกไหม เอ้ยไม่ใช่ดิได้120โอ้ คิดสมการดาวปวดหัวเลย ไอ้เงินที่ผมได้70 บาทกับ50 บาทเนี่ย ก็คือ120 บาท เงินนั้นไปไหนก็ไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ต ค่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มันจะมีเสื่อมลงมันก็ต้องสะสมเงินในการที่อัปเกรดคอม เงินนั้นไม่ได้ทำให้ผมร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี คือแบบ เรียกว่ายังไงอ่ะ สำหรับคนที่เป็นสมาชิกทั้งสองช่อง คุณก็ add ไลน์มาหาผมผมจะ หาจุดเจ้าตา ฟรีมูลค่า414 บาทให้คุณดูแบบด่วน คุณจะได้ดูว่าคุณดูราศีไหนได้ เพราะว่าจุดเจ้าตาจะมีอิทธิพลกับคุณไปตลอดชีวิต คุณจะได้ไม่เสียเวลาในการที่คุณ หลงทางชีวิตของคุณเนี่ยว่าคุณควรจะทำอาชีพในอะไร หรือ ทิศทางของคุณเนี่ย แล้วก็คนที่เป็นสมาชิก สิ่งที่คุณจะได้ก็คือคุณจะได้ดูคลิปล่วงหน้าก่อนคนอื่น30 วัน บวกลบ อย่างไม่มีโฆษณาไม่มีจอมืด นะครับแล้วก็เปิดมาก็ดูได้เลยนะครับ แล้วก็ สำหรับ คนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกช่องคลิปนี้คุณก็จะได้ดู นะ ก่อนวันที่เกิดเหตุการณ์แน่นอน3 วัน 5 วันบวกลบ แล้วก็ ระหว่างที่คุณดูคลิปอาจจะมีจอมืด มีสะดุดก็อย่าโกรธอย่าเกลียดผมเลย เพราะผมไม่มีทางเลือกจริง มันจำเป็นที่จะต้องลงคลิปที่มีความแตกต่างไม่งั้นคนที่เป็นสมาชิกช่อง เขาก็ไม่ต้องเป็นสมาชิก ถูกไหม ทำไมต้องเปิดรับสมาชิกช่องบางคนสงสัย คือ เอาที่เท่าผมศึกษามา ยอดวิวดู YouTube 10,000 วิวจะได้เงิน1 เหรียญดอลลาร์ก็คือ30 บาท แล้วผมมานั่งอธิบายคลิปแบบละเอียดอย่างเงี้ย คนที่ดูคลิปผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทพวกจอมหงวนนะ คุณเคยดูหนังจีนใช่ป่ะสอบจอมหงวนเนี่ย พวกแบบ คนที่มีแบบ คนที่เขาต้องการความจริงอ่ะ ฉะนั้นคลิปหนึ่งอาจจะมีคนดู100 วิว300 วิว คุณว่ามันจะได้ค่าโฆษณาเท่าไหร่อ่ะ75 สตางค์มั้งบาทเดียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่พอซื้อมาม่าห่อละ5 บาทมาต้มกินด้วยซ้ำ นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้อง มีการเปิดรับสมาชิกช่อง เพราะว่า คือ มันมีค่าใช้จ่าย ผมก็เลยต้องมาอธิบาย เพราะว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจ อาจจะเกลียดผมโกรธผม โดยที่ว่าไม่ อยากรับรู้ เหตุผลต่างๆที่ผมอธิบาย อยากจะดูฟรีดูแบบไม่มีโฆษณา ดูก่อนเหมือนคนที่เป็นสมาชิกช่อง คืออันนี้ผมก็เลยต้องมาอธิบายเหตุผล ก็อยากให้ทุกคนโปรดเข้าใจด้วย โปรดเห็นใจผมด้วย ผมเลยมาอธิบายทุกคลิปเลย นะเพราะว่าบางคนอาจจะเพิ่งมาฟังก็อาจจะเฮ้ยทำไมต้องเป็นแบบนี้ นี่คือที่มาที่ไป นะ โอเคไหม เราเข้าใจตรงกันนะ เหมือนแบบ เรารู้สึกว่าเราได้ในสิ่งที่เราอยากจะได้อันนั้นเนี่ยมาแบบนี้ก็ได้ เช่นคุณอาจจะได้ งานชิ้นนี้หรือคุณอาจจะได้ สิ่งที่คุณรอคอยบางอย่าง แบบนี้ก็ได้ อันนี้ ดาวทิพย์วาคนุษ ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็มาเจอดาวทิพย์ แอนเมตอส ดาวทิพย์แอนเมตอสผมจะอ่านความหมายให้คุณฟัง ดาวทิพย์แอนเมตอสเนี่ยความหมายจะแปลว่า ต้นตอแรกวัตถุดิบการหมุน การไหลเวียนอุปสรรคความหนาแน่น การหยุดนิ่งการพลัดพราก วัตถุดิบต้นตอการหมุนวงโคจร เข้าสู่ตำแหน่งนั้นความลึกซึ้ง ทำไมผมถึงต้องอ่านความหมายให้คุณฟัง เพราะว่า มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยไปประยุกต์กับอาชีพหรือ สิ่งแวดล้อมของคุณได้ เพราะว่าการที่ผมอธิบายเนี่ยมันจะเป็น ทิศทางที่ ผมก็ยกตัวอย่างและก็เป็น ความรู้สึกและอารมณ์ที่คุณจะต้องเจอ คือแบบ เพียงว่าคนที่ดูคลิปผมเนี่ยคุณต้องไปประยุกต์กับอาชีพคุณ คนที่ดู100 คนก็100อาชีพสิ่งแวดล้อมคุณเพื่อนฝูงเจ้านายมีทั้งคนดีเห็นแก่ตัวแตกต่างกัน แต่อารมณ์และความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนผมย้ำเลยว่าเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน คุณต้องไปพิสูจน์กับผมคุณจะได้หายข้องใจ นะ แล้วก็ ผมก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกรายเดือนทั้งสองช่อง ที่คุณยังไม่ทอดทิ้งผมคุณยังให้การสนับสนุนผมอยู่ ผมขอขอบคุณจริงๆจากใจ ผมจะบอกให้ว่า อยากให้คุณภูมิใจกับผมเลยว่า คุณคือผู้ผลักดันที่ทำให้ผม มีเรียกว่าไง มีพลังที่มาทำคลิปดีๆให้เพราะว่าคนเขาจ่ายตังรายเดือนเขารอคลิปเราอยู่ไง คือเราก็ต้องแบบขยันใช่ไหม แล้วก็ข้อดีอย่างคนที่เป็นสมาชิกทั้งสองช่องคุณแอดไลน์มาหาผมผมจะหาจุดเจ้าตาด่วนให้คุณเนี่ย ฟรีมูลค่า444 บาท จริงๆเนี่ยมันก็สามารถที่แบบ คุณสามารถดูคลิปได้สูงสุด5ราศีเลยนะ แล้วน้อยสุดเนี่ยก็คือ3ราศีเพราะว่าจุดเจ้าตาของคุณมันคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของคุณมันคือ GPS ของคุณบนโลกใบนี้ แล้วมันยังไงมันดูไงมันก็แม่นเพราะมันคือของคุณ นะอันนี้ สำหรับคนที่เป็นสมาชิกช่องเดียวช่องนึงคุณไม่ได้เป็นเนี่ย คุณอาจจะคิดว่าวันที่เป็นสมาชิก วันที่เกิดเหตุการณ์มันจะเหมือนกันมันไม่เหมือนกันนะ วันนี้ผมก็เลยมาบอกอะไรประมาณนี้เผื่อคุณจะแบบเป็นสมาชิกช่องนึงคุณก็ได้สิทธิ์นะฟรีมูลค่า444 บาทคุ้มมาก นะ คุณจะได้ไม่เสียเวลาหลงทางกับชีวิตคุณ เราคิดดูเดี๋ยตัวเราเนี่ยอายุเท่าไหร่30 40นะ ที่ผ่านมาเนี่ยมันหลงทางมันอ้อมโลกมานานแค่ไหนอย่างเงี้ย เราไม่รู้ทิศทางเราแบบนี้ แล้วก็ คนที่เป็นสมาชิก ข้อดีคุณจะได้ดูคลิปล่วงหน้าก่อนคนอื่น30 วัน ระหว่างที่คุณดูคลิปจะไม่มีโฆษณา อย่างแน่นอน นะ แล้วก็ สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกคลิปนี้คุณก็จะได้ดูล่วงหน้าก่อน3 วัน 5 วันบวกลบ คลิปที่คุณดูอาจจะมีจอมืดมีสะดุดมีโฆษณา ผมไม่มีทางเลือกจริงอย่าโกรธอย่าเกลียดผมเลยเพราะถ้าเกิดผมทำให้คุณดู เหมือนแบบที่สมาชิกดูคนที่เป็นสมาชิกรายเดือนใครเขาจะมาเป็นสมาชิกรายเดือน ถูกไหมครับ อันนี้ผมก็ต้องขอโทษโปรดเข้าใจผมด้วย เพียงแต่ว่า คนที่ฟังคลิปผมเนี่ย10 คนก็10 อาชีพ สิ่งแวดล้อมต่างกันฉะนั้นในคำพูดที่ผมพูดออกไปเนี่ย คุณก็ไป นำ คำพูดบางอย่างหรือประโยคบางอย่างเนี่ยเอาไปประยุกต์กับ สิ่งแวดล้อมของคุณได้คุณจะได้ไป เหมือนแบบไปแมทไป เข้าชุดกับสิ่งที่คุณจะต้องเจอในสังคมของคุณแบบนี้ผมถึงอ่านให้หมดว่าความหมายมันคืออะไร คราวนี้เนี่ย ดาวทิพย์แอดเมตอสเนี่ยเขาอยู่8 องศาราศีมิถุน11 ลิบดา ซึ่ง อยู่พิกัดของ ราศีกรกฎก็คือดาวจันทร์ใช่ไหม จุดเจ้าตาจันทร์และอยู่ในราศีมิถุนก็คือดาวพุธ จันทร์พุธ มันก็เหมือนแบบดาวพุธกับดาวจันทร์รวมกันก็จะหมายถึง มีโอกาสที่คุณอาจจะมีเรื่องของการติดต่อบางอย่าง ทำไมต้องมีการเปิดรับสมาชิกช่อง บางคนอาจจะสงสัย ฉันก็เคยดูฟรีมาตลอดทำไมต้องมาเสียตังค์ดู คือถ้าที่ผมศึกษามาเนี่ย ยอดวิว YouTube อะ ดู 10,000 วิวอะ ก็จะได้เงินประมาณ1 เหรียญดอลลาร์30 บาทอะ แล้วคุณคิดดูนะคลิปผมนะผมทำแบบแนวแบบเอาความจริงมาพูดอะ แนววิชาการมาอธิบายมีเหตุมีผล มันก็เหมือนคุณไปเรียนหนังสือ เรียนไปติวเพื่อติวสอบอะ คลิปแบบนี้มันก็จะมีพวกจอมหงวน ที่สอบแบบจอมหงวนแบบเหมือนเราดูหนังจีนเนี่ย นะสอบจอมหงวน มันก็จะมีแต่พวกจอมหงวนที่เขาสนใจมาดู แล้วยอดดูมันก็100วิว200วิว300วิว คุณว่ามันจะได้เงินจากค่าโฆษณาเท่าไหร่75สตางค์มั้ง1บาทมั้ง ยังไม่พอซื้อมาม่าห่อละ5บาทมาต้มกินเลย คือ เงินค่าสมาชิกเนี่ย ก็คือ รายเดือนเนี่ย100ช่อง Uranian YouTube แบ่ง 70% ให้เราใช่ไหม ช่อง Uranian Line YouTube แบ่ง รายเดือนให้เราเนี่ย70% ก็80บาทก็ได้ประมาณ50บาท ก็คือ120บาทเนี่ย ไม่ได้ทำให้ผมร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะ เงินนั้นไปไหนผมจะอธิบายให้ เงินนั้นก็ไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนเนี่ย นะ ค่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในการตัดต่อในการทำคลิปให้ดู ทุกอย่างมีค่าใช้จ่าย แล้วถ้าเราไม่มีค่าใช้จ่ายเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะแบบว่า มาทำสิ่งที่ดีให้ได้เพราะทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่าย คือที่ผมอธิบายแบบละเอียดมากเลย อธิบายเหตุผลว่าทำไมคลิปต้องเป็นแบบแนวนี้ นะ ซึ่ง เรียกว่ายังไง การที่ ผมมาอธิบายเนี่ยเพราะว่าผมเชื่อว่ามีบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบผม อาจจะแบบหมั่นไส้ผมมีอยู่แล้ว อาจจะไม่ เข้าใจเหตุผลที่ทำไมต้องทำคลิปแนวนี้ อันนี้คือเหตุผลที่ผมต้องมาบอก นะ ก็หวังว่าทุกคน คงจะเห็นใจผม แล้วก็คงจะเข้าใจผม นะ โอเคไหม กับสิ่งที่คุณจะต้องเจอในสังคมของคุณแบบนี้ผมถึงอ่านให้หมดว่าความหมายมันคืออะไร คราวนี้เนี่ย ดาวทิพย์แอดเมตอสเนี่ยเขาอยู่8องศาราศีมิถุน11ลิบดา ซึ่ง อยู่พิกัดของ ราศีกรกฎก็คือดาวจันทร์ใช่ไหม จุดเจ้าตาจันทร์และอยู่ในราศีมิถุนก็คือดาวพุธ จันทร์พุธ มันก็เหมือนแบบดาวพุธกับดาวจันทร์รวมกันก็จะหมายถึง มีโอกาสที่คุณอาจจะมีเรื่องของการติดต่อบางอย่าง การติดต่อบางอย่างที่คุณ มีโอกาสที่คุณจะได้ของถูกใจ ในลักษณะที่อาจจะเป็น ผลงานของคุณที่เจาะจงมาที่ตัวคุณ คล้ายๆคุณอาจจะมีอาชีพพิเศษหรือมีประสบการณ์สูงบางอย่าง ซึ่งลูกค้าหรือองค์กรเนี่ยเขา มีความรู้สึกว่าต้องมาติดต่อคุณแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ ดาวทิพย์แอมเบตอเนี่ยอยู่ระหว่างเรือนตาที่3กับเรือนตาที่2ซึ่งเรือนตาที่3ก็คือราศีมิถุนก็คือดาวพุธ แล้วก็มี เรือนตาที่2อยู่ก็คือผลประโยชน์ ก็คือดาวศุกร์ อันนี้เนี่ยมันก็เปรียบเหมือนดวงดาวก็คือ ดาวพุธกับดาวศุกร์มารวมกันก็คือการติดต่อที่ทำให้คุณได้เงินได้ผลประโยชน์ดีๆได้ เพราะว่าดาวศุกร์ในเรือนตาที่2เนี่ย ก็เปรียบเหมือน ความรักความสุขใจเงิน รายได้การสะสมการคัดสรรบางสิ่งบางอย่าง และ ก็จะเป็นในลักษณะที่